สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Delivery from the Pain นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อใน part ที่ 4 นะครับเราก็ไปกันเลย จวดจวด ไปเดี๋ยวไปเอาของก่อน พร้อมมาพร้อมกับความหิวโซ นี่อดอยากชิบหาย ครับของกินก่อนเดี๋ยว ไป แดกหนูก่อนแล้วก็แดกกระต่ายโอ้โห ไป บอกอาหารแม่งก็ให้กูน้อยเหลือเกิน ต้องไปเอาของที่ hospital ก่อนนะครับเพราะว่า อาวุธกูอยู่ในนั้น <laughs> แม่ม อาจจะต้องวิ่งไปหาอาหารก่อนแล้วค่อยกลับมาเคลียร์ตรง hospital อีกที ไม่งั้นหิวตายแน่มีหวัง บอกช่วงแรกๆจะทุลักทุเลเงี้ยว่าของมันแบบ น้อยไง แต่ถ้าใครแบบเล่นเล่นโหมดฟรีอ่ะ free mode อ่ะมันจะมี airdrop ให้ ไอ้อย่างนี้สังเกตนะมีเหมือนกันจะต้องตาย3รอบแต่กูไม่อยากตายไง เลยไม่เอากูยิงเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเมื่อกี้ น่าจะหมดแล้วมั้ง ต้องมาหาอาหารก่อน แล้วก็ทำการสำรวจข้างๆซะนะ แม่ง ค่อยมีของกินให้กูหน่อย ไม่งั้นอดตายเงี่ยม อ้าวหันหลังให้อย่างนี้ก็เสร็จโกดิครับ เสือก อย่าเพิ่งหันมาด้วยอย่าเพิ่งหันมาไอ้หนูอย่าเพิ่งหันมานั่นแหละให้กูสวบก่อน บอกสายสวบ สวบ อุ้ยเชี่ยแม่ง หันหลังให้ก็จริงแต่แม่ง ตัวหนาอยู่นะ เดี๋ยวฆ่าแม่งทิ้งให้หมดก่อน แต่ถ้ายังไงก่อนกลับบ้านเอาของไปก่อน จำเป็นต้องกินเดี๋ยว มึงจะหันมาก่อนไหมหรือกูจะได้ฟันหัวมึงก่อนกูฟันก่อนแล้วกัน โอ้โหแม่งเหี้ยมีแต่ตัววิ่งเร็ว แซ่บ แสบ ขอแสบหัวสักที เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เชี่ยเดี๋ยว จะอะไรกับกูนักหนาเนี่ย มา อย่าเพิ่งหันมานะเว้ยอย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหันมา แหมขอสักที เสือบ เสือบเรียบร้อย เคลียร์ทางก่อน <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยมีตัวอะไรโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเราอยู่ตรงหน้ากู อ่ะงั้นมึงหามาเลย รอแม่มเลยแล้วกัน รอเป้า ไม่ขึ้นจุดแดงเราก็ล่อมันหลบมาทางนี้ หลบมันทางนี้เราไปเจียนมันทางนู้น step by step ฟาบ ฟาบมีดแมงห่วยที่ไหน มีดกากๆก็ฆ่าคนได้เอ้ยไม่ใช่ มันจะเห็นกูไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่เห็น ดีมากดีมาก ขอสวบหัวทีเถอะ อันนี้ต้องใช้กุญแจไขนะค่อยมาเอาที่หลังก็ได้ ขอเคลียร์ห้องก่อนเว้ย สวบ โอ้โหแม่งไอ้หาดักหน้าดักหลังมันเลยเว้ย จะดักอะไรกูนักหนาเนี่ยเดี๋ยว เคลียร์ทางก่อนแล้วค่อยมาเก็บของทีเดียว เสื้อ แม่งเต็มหลัง เคลียร์มันยังว่าชั้นแรกเคลียร์ชั้นแรกก่อน โอ้โหซอมบี้มันเยอะไปไหนวะเนี่ย คิดดูมีดเต็มๆมาน้องแม่ง สวบจนแม่งมีดไปครึ่งหลอดแล้ว เดี๋ยวต้องคาบของมาใช้มั้ง ไปล่วงไป หมดยังวะโอ้โหมันเยอะไปไหน ไป ไป เดินไปไหนมึงวะเนี่ย หมดยังวะเดี๋ยว สำรวจพื้นที่กันดิปึ๊บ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  น่าจะเคลียร์กันหมดแล้ว คิดดูอะแม่งแค่ชั้นเดียวอะ รอมีดกูหมดไปซะขนาดนี้ เยส เดี๋ยว ข้างบนยังไม่ได้เคลียร์มั้งไปเคลียร์ข้างบนไหม หรือว่าเคลียร์แล้ววะ อ๋อเคลียร์แล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยมาเก็บของละอะไรเดี๋ยวไล่เก็บของไปก่อน หาของกินก่อนไม่งั้นอดตาย เคลียร์ชั้นล่างก่อนหมดยังวะ โอ้ย เริ่มหาของ คงไม่เหมือนแม่งตาที่แล้วนะเฮียแม่งเอาเฮ้ยแล้วนี่ออกทางไหนวะเนี่ย มีแต่เฮียอะไรวะมีแต่แม่งวัตถุดิบของกินไม่มี โคตรต้องติงเลย อ๋อนี่ออกทางนี้แม่งหลงอยู่ตั้งนานเอา ไปหาของกินละกู เคลียร์หมดเรียบร้อยยังชั้นล่าง ดึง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  หมดยังวะเดี๋ยว น่าจะเคลียร์หมดแล้วโอเคคราวนี้ก็เก็บของ ไป มีอาหารบ้างไหมเนี่ย เอาไปแค่พอกินนะไม่ต้องเอาไปเหลือเพราะของมันจะเน่าเสียก่อน โอ้โหแม่งทีเดียวเหี้ยพอเลย นั่งแดกมันฝรั่งกันมันเลยเนี่ย เอาไปอันเดียวก่อน แล้วเราก็กลับ ทำการกลับบ้าน กลับบ้านเรารักรออยู่ กลับ เดินไกลอยู่นะ นอนก่อน2 ชั่วโมง มาลุ้นเสียวต่อ เนี่ยอย่างเงี้ยสบายแหละคืนนี้ นอนสบายแหละกู ซอมบี้ไม่มากวนแล้วเพราะมันตีไปตอนเช้าเลย เดี๋ยว นี่ ทำอาหารแดกก่อนเดี๋ยว เชื่อไหมกินไปสักพักเดี๋ยวต้องมีอาการท้องเสียไม่ก็ไม่ปวดท้อง กินไป2 อันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นเนื้อกระตุย เป็นเนื้อน้องกระตุย จะมาเริ่มทำการคราฟของสักทีแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้ากูจะทำเดี๋ยว อาหารมีแล้วขาดเครื่องปั๊มน้ำเดี๋ยวนะ stove level 2โอ้โหแม่ง metal ยังไม่มาเดี๋ยว เอ้าเลเวล2ยังไม่มา skill metalworking อ๋อต้องเรียนนี่ก่อนเดี๋ยว เรียนไป ปึ้ง ได้มาแล้วเตาเลเวล2โอ้เชี่ย เดี๋ยวนะถ้ากูต้องเรียนเตียง อย่างเลเวล3กูต้องทำอะไรก่อนวะ Precision Sawing เดี๋ยวนะ Precision Sawing level เอ้ามันก็ได้แล้วนี่หว่า อ้าวอ๋อ แต่เดี๋ยวนะกูต้องนอนก่อนละมั้งไม่งั้นจะไม่ไหวเอานะ7 ชั่วโมง โอเคไป หลับสัก7 7ยับเอ้ยไม่ใช่ จับกันเลยทีเดียว เห็นไหมสังเกตไหมถ้าเรานอนตอนกลางวันแล้วมันไม่มีซอมบี้มากวนเราอะสบายแหละคืนนี้นอนสบายไม่มีอะไรมากวนใจแน่นอน แต่แดกกระต่ายนะ ช่วงนี้อาจจะแบบทุลักทุเลนิดนึง นี่ไงเริ่มเกิดอาการแล้วเราก็ต้องมานั่งแก้นะ เราก็มาสำรวจดูวิวเห็นไหม แมงท้องเสีย ก็ต้องมานั่งหิว ชีวิต ตะลิดติดชึ่งเหลือเกิน เดี๋ยวนะ กูไปไหนก่อนวะไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ กี่กูพกอะไรมาบ้างวะพกมาครบเฮียตกใจนึกว่ามือลืมเอาอาวุธมา บันเจิดเลย เราก็ไปต่อชั้น2กัน ชั้น2โอ้โหแม่งอเมริกันฟุตบอลอยู่หน้ากูเลย ฟาด ดีทีเดียวตาย ไม่งั้นกูตุยแน่ อันดับแรกต้องหาพื้นที่โล่งก่อนเปิดพื้นที่ก่อน ทำให้เรามีจุดโอ้โหเฮียแม่งให้อะไรกูมาวะเนี่ย แม่งให้โคตรพ่อโคตรแม่ยา เดี๋ยว นี่เดี๋ยวมันต้องหันกลับมา เสีย เสียบ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว เฮียแม่งให้แต่อะไรกูมาวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย ให้ของกูมาแต่ละอย่างนี่แม่ง สุดติ่งจริงๆกูจะมาอัพของ มันอยู่ไหนวะซอมบี้กูมองไม่เห็น อยู่ไหนวะ เอ้า เฮ้ยอ๋อ แม่ง มา ชิบหายแล้วงานงอก เดี๋ยว กูงานเข้าแล้ว เอามาอีหนูมา ย่องมาย่องมา สวบ สวบเรียบร้อย โอ้โห equipment เดี๋ยว ให้กูมาแต่ละอย่าง น่าปวดหัวจริง แม่งแป๊บเดียวเต็ม ฝากกันไว้ก่อนเดี๋ยว จะเดินออกมาไหมเนี่ย เอา ปากหนึ่งดอกสองดอก อาจจะต้องเตรียมคราฟอาวุธแหละ ของแม่งจะพังแหล่ไม่พังแหล่ ชีวิตรันทดชิบหาย โอเคเอาแค่นี้ก่อน ฝากอาวุธไว้กับ ไป ไป ระหว่างที่เรามาเจอด็อกเตอร์เราก็สามารถคุยกับมันได้นะ ซึ่งมันจะมีผลต่อการไอ้นี่ด้วยนะอย่างนี้ก็ตอบตามที่เลยก็ได้ ต้องพยายามพูดกับมันดีๆมันถึงจะได้ achievement ดีๆมาเลยแล้วก็เอา laboratory achievement ให้มันไป โอเคเรียบร้อย โอเค เอาของไปเก็บกลับบ้านก่อน เดี๋ยว เก็บเดี๋ยวนะ อาวุธแม่งก็จะพังชิบหาย เอ้าไอ้นี่ยังไม่ได้ฉีกอยู่วะเนี่ยเอ้ากำกูเดี๋ยว ชิบหายแล้วมีแต่อาวุธชั้นสอง วัดใจไว้พังก่อนหรือว่า กูจะเสร็จก่อนเดี๋ยวต้องคาบอาวุธแหละ อาวุธไม่พอ พอแล้วช่วงแรกๆมันจะทุลักทุเลแบบนี้นะ จริงก็ไม่ใช่ช่วงแรกแม่งก็ทุลักทุเลเรื่อยๆเพราะหลังๆมันช่วงแรกมันใช้วัตถุดิบในการอัพเยอะอยู่ คือถ้าไม่เรียก airdrop อะยังไงก็ลำบากอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าก็อย่างที่บอกเล่นแบบธรรมดามันก็ไม่ใช่เราใช่ไหม ต้องเล่นแบบลำบากลำบนส้นตีนแล้วเกินเดี๋ยว แม่งมีดก็จะพังปังตอก็จะหักโอ้พระเจ้าช่วย กล้วยบวชชีเดี๋ยว ไปมาเอาตรงนี้ต่อไปลุย จะค่อยไปเก็บอาหารวันถัดไป มันจะเป็นวิธีการที่ทำให้อาหารเราอยู่ได้นานด้วยเพราะอะไรเราไม่ได้ อะไรอีโน มึงจะมาสวบกู ชะ สวบให้กูสวบเอ้ยเฮียแม่งอาวุธหัก <laughs> ชิบหายแล้ว เอามือต่อยได้ไหมวะเดี๋ยวกูดูก่อน เลื่อมเหลือเท่าไหร่วะ ก็ไม่เยอะเอามือต่อยก็ได้ ระหว่างนี้แม่งหาของรอมันก่อน โอ้ยเฮียพากอน โคตรโหดร้ายกับกูเลย มึงจะโหดร้ายกับกูไปไหนวะ เอามือต่อยก็ตาย ปัก เสียงอาวุธแม่งหักพอดีเดี๋ยว มึงจะโชคร้ายอะไรขนาดนี้วะเนี่ยคนเรา โอ้โหแม่งแล้วดู มึงดักอย่างนี้มึงฆ่ากูเลยก็ได้มั้งเนี่ยซาด แล้วดูแม่งจุด อ้าวเฮ้ย ทำไมอยู่ดีเฮียเดินมาทางนี้วะแต่ กูไม่หานะเนี่ย ซอมบี้ตัวนู้นปล่อยแม่งไปก็ได้เฮียไม่ได้เก็บอะไร บัตโตใส่สับหัวแตก ไอ้ที่ล็อกพิกพี่ยังไม่คาร์ดนะเดี๋ยวรอคาร์ดทีเดียวหรือถ้าเก็บได้ก็ค่อยเอามาไข โอ้ยตอนนี้นี่ไปก่อน เก็บของเก็บได้เก็บไปก่อน โอ้โหมึงกี่ล็อกวะเนี่ย ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสาม ไม่มีอะไรให้กูเก็บไหมนี่เดี๋ยว ไม่มีเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ ขอสับหัวที นะ ย่องเบา เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว สับหัวทีเฮ้อ เสียงดังสะใจ สไตล์วัยรุ่น โอ้โหมึงมีแต่จดหมายเหตุหรือไงวะเนี่ยเดี๋ยว เยอะไปไหนวะเนี่ย หมด จริงๆตัวนี้ไม่ตีก็ได้แต่เอาเถอะไหนก็มาตีแม่มให้หมด โอ้เฮียเรือเหลือครึ่งหลอดนี่ ไปตั้งหลักสับใหม่ก็ได้น้องไม่ต้องรีบ หลบข้างประตูนี่แหละ สิงหาสับ หัวแตก เรียบร้อย ตรงนี้เก็บไปหมดยังวะ หมดแล้วนี่วะเอ้าแล้วกูมาทำไม เพื่อ เก็บเคลียร์ตรงนู้นไปก่อน อ๋อนี่ยังไม่ได้เก็บตรงนี้โอ้โห โอเค ดูก่อน เก็บตรงนี้ไปยังวะเดี๋ยว อ๋อเก็บไปหมดแล้วโอเคงั้นกลับบ้านก่อนก็ได้ เดี๋ยวคืนนี้ต้องคาบอาวุธแหละไม่งั้นไม่มีอาวุธใช้ เชี่ย จะไปให้พ้นถ้าเธอเบื่อถ้าทน ถ้าพระอืดพระอมก็ว่ามา ถ้าไปให้พ้นมันไม่มีเหตุผล ที่ต้องรักบางคนด้วยน้ำตา โอ้ออกไปนี่ก่อน โอเค ไปแล้วก็ ที่รู้ๆกันครับหลับก่อน แอบงีบหลับหน่อยเดี๋ยว โอเค อ้าวแม่งคืนนี้ต้องลุ้นละกูเดี๋ยว เองอีกสักชั่วโมงดิ เอง แล้วก็ทำอาหารเด็ก เดี๋ยวค่อย เนี่ยทำแบบเนี้ยอาหารเราจะไม่เน่า ยากง่ายเพราะอะไร เราค่อยๆกินค่อยๆเก็บ เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องคราฟอาวุธแหละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอาวุธใช้ละ เดี๋ยว คราฟอะไรก่อนดีเบสบอลแบบ คราฟอาวุธก่อนเดี๋ยวแม่งอ้าวปั๊มน้ำมาแล้วนี่หว่า ของพอเดี๋ยวจะได้ปั๊ม โอเคระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำรอไปได้นะ แนะนำให้ต้มจนหมดก่อนแล้วค่อยอัปเกรดก็ได้ ต้มน้ำได้แล้วเว้ยกูเดี๋ยวอ้าวเฮียไม้ไม่พอ <laughs> เดี๋ยว ความชิบหายมาเยือนกูแล้วเดี๋ยว เฮียไม้ไม่พอจริงวันนี้ชีพ ใส่ต้องเรียนมีดแทนเดี๋ยว สวยแล้วกู เชี่ยไม้ไม่พอได้ไงวะเนี่ย โอ้โคตรตลกอะ โอเคนะส่วนมีดน่าจะพอนั่นไง โอเคแต่เปลืองวัตถุดิบใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนะ stove level 2เดี๋ยวนะ stove level 2มันให้อาหารอะไรบ้างวะ เดี๋ยวพี่ดูนิดนึง ใช่ skill cook level 2ทำขนมปังได้ โอเค อันนี้ต้องเลเวล3กูเรียน skill ทำอาหารกูไปขั้นไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อเรียนไปแล้วเหลือขั้น3ต้องทำเตียงก่อนแล้วมั้ง เอาละเตียงกูมาแล้ว ต้องใส่แม่ง เดี๋ยวนะกูจะนอนตอนนี้ดีหรือกูจะนอนข้ามคืน ข้ามคืนค่อยนอนแล้วกัน ไป แต่เตียงไม่น่าจะพอทำนั่นไงไม้ไม่พอ นี่ไม่ใช่ไม้ไม่พอเอา power ไม่พอ เดี๋ยวนะแสดงว่าต้องทำ generator เดี๋ยวนะ generator กูอยู่ไหนวะเนี่ย generator ใช้อะไรบ้างเนาะ เอามันพอเรียนได้แล้วนี่หว่า นี่เดี๋ยวนะ ทำไม generator กูไม่ขึ้นอ๋อนี่ต้องมาดูตรงนี้ ขาดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ mechanical working เดี๋ยวนะ2นี่ไงมาแล้วโอเค โอ้โหแม่งเล่นกูซะหิวจะตายห่า กี่นาทีแล้ววะเดี๋ยวดูก่อน วันนี้สงสัยพี่เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันไป ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะแล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ